นั่นก็เป็นเรื่องราวกฎหมายของสามนาทีกับอัยการแผ่นดินนั่นเองนะคะก็สามารถติดตามได้ในทุกวันค่ะของรายการพิราบขับข้าวนั่นเองนะคะส่วนช่วงนี้อีกหนึ่งประเด็นค่ะหลายๆคนคงจะเกิดความรำคาญเวลากลางดึกกลางดื่น
อืม ค่ะ
ยิ่งช่วงวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย
ใช่
ในใครไม่เทือนมั่ง
โดยเฉพาะคนที่อยู่แค่นุ่นใหญ่
อืม
<laughs>
แช่งกันในเทือนนะ
ปันปลือนี่
อันแล้วรถที่ซื้อมาเลี้ยวเนี่ยโทรที่เขาให้มาอันไม่ใครชอบแต่ได้ไหม
<laughs> เออ ค่ะ
ชอบอีไปเปลี่ยน
เออ ให้มันดัง
ให้มันดังกว่าเดิม
อืม
คนก็เลยเข้าใจผิดนึกว่าเรือพาน
<laughs>
เขาก็เลยต้องมีการจริงจังค่ะในการเดินหน้าปราบรถซิ่งที่โทไอเสียมันดังทางไลน์เพราะส่วนใหญ่เนี่ยมันผิดกฎหมายทางเพเลยนะคะโดยตำรวจสงขลาค่ะเดินหน้าปราบรถซิ่งทำลายท่อไอเสียผิดกฎหมายเซ่รอยสิบสามชิ้นแล้วก็ย้ำค่ะคุมแคมสร้างความปลอดภัยให้กับสังคมค่ะ
ค่ะ
ที่บริเวณหน้าอาคารที่ทำการตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาพลตำรวจตรีเสกสรรชูรังสฤษดิ์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาพร้อมด้วยพันตำรวจเอกภาคินนารนองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาแล้วก็หัวหน้าสถานีตำรวจในสังกัดเข้ารวมกันแถลงผลการทำลายท่อไอเสียรถเครื่องที่ตรวจยึดจากคนที่ทำผิดนี่แหละโดยมีการยินยอมให้นำไปทำลายเนี่ยทั้งเม็ดเซ่รอยสิบสามชิ้นค่ะซึ่งมาจากการตรวจยึดของเสถานีตำรวจค่ะได้แก่สภ.บางกลำเนี่ยสามร้อยเก้าสิบชิ้นเลยนะคลองแงะอีกห้าชิ้นสภ.หาดใหญ่สิบห้าชิ้นแล้วก็สภ.ทุ่งลุงอีกสามชิ้นค่ะโดยผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาบอกว่าการดำเนินการครั้งนี้เนี่ยเป็นมาตรการเชิงรุกในการแก้ไขปัญหารถซิ่งแล้วก็รถดัดแปลงสภาพซึ่งสร้างความเดือดร้อนรำคาญแล้วก็เป็นอันตรายต่อสาธารณะโดยได้กำหนดแนวทางปฏิบัติที่เข้มงวดอย่างเช่นการกำชับเจ้าหน้าที่ออกตรวจสกัดกั้นความผิดโดยเฉพาะคืนวันศุกร์แล้วก็วันเสาร์หลังเที่ยงคืนจนถึงหัวเช้าเลยซึ่งเป็นช่วงที่กลุ่มวัยรุ่นเนี่ยมักจะรวมตัวกันแข่งรถแล้วก็จับกุมรถดัดแปลงสภาพที่ผิดกฎหมายรวมถึงการจัดการกับท่อไอเสียที่เสียงดังอย่างจริงจังค่ะ
สำหรับกรณีผู้ขอรับคืนรถนะคะ โดยเฉพาะกลุ่มเยาวชน ต้องเดินทางมาพร้อมกับผู้ปกครองค่ะ แล้วก็มีการปรับเปลี่ยนสภาพรถกลับคืนสู่มาตรฐานด้วย โดยเฉพาะท่อไอเสียเสียงดัง ต้องนำท่อเดิมมาเปลี่ยนณสถานีตำรวจ พร้อมกับทำบันทึกยินยอมให้ตรวจยึดอุปกรณ์ดัดแปลงไปทำลายขณะเดียวกันค่ะ พนักงานสอบสวนก็จะดำเนินการเปรียบเทียบปรับ แล้วก็จัดเก็บข้อมูลเป็นหลักฐาน เพื่อป้องกันไม่ให้มีการกระทำผิดซ้ำพร้อมเน้นย้ำว่าการแถลงข่าวในวันนี้เนี่ยเป็นการสร้างการรับรู้และก็ย้ำเตือนว่าการแข่งรถในทาง การรวมการร่วมกลุ่มเพื่อดัดแปลงรถหรือว่าการใช้ท่อไอเสียเสียงดังล้วนเป็นสิ่งผิดกฎหมายและก็ก่อให้เกิดอันตรายทางต่อตนเองและก็ผู้อื่นตำรวจภูธรจังหวัดสงขลานะคะ ก็จะดำเนินมาตรการเข้มข้นอย่างต่อเนื่องค่ะ เพื่อที่จะป้องกันและก็ลดพฤติกรรมเสี่ยงนะคะโดยเชื่อว่าจะช่วยกระตุ้นให้เด็กและก็เยาวชน และก็ประชาชนทั่วไปเนี่ยลดละเลิกการกระทำที่ผิดกฎหมาย และก็รวมกันสร้างความสงบเรียบร้อยในสังคมต่อไปค่ะ